สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยก็จะมาแนะนำสินค้านะคะของ Doctor Green นะคะ วันนี้ก็นำมาเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะอัตโนมัตินะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ ห้า KVA นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่น V-Guard เช่นเดียวกันนะคะ รุ่น Arizer นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับแอร์นะคะพี่เมย์อันนี้ก็จะเป็นตัว main line นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับสองตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่มีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานพวก ไอ เอส โอ นะคะ หรือว่ามาตรฐาน ซี อี เนี่ย คือทั้งสองตัวนี้คือมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว mainline นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับแอร์นะคะ เวลาที่จะเอาไปใช้เนี่ยคือสบายใจได้นะคะน้องเดียว่ามันปลอดภัยปลอดภัยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ หรือว่าเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง แล้วก็มาตรฐาน ซี อี นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีติดข้างกล่องไว้ให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงนะคะ คุณสมบัติกันบ้างนะคะพี่เมย์ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใครที่แบบเจอไฟตกนะคะ แล้วก็ไฟเกินไฟกระชากนะคะ
ค่ะ
ต้องการที่จะควบคุมนะคะ กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่บ้านนะคะ หรือว่าที่ทำงาน หรือว่าทางธุรกิจนะคะ บ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ หรือจะใช้กับในสวนนะคะ พวกปั๊มน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
สูบน้ำไม่ได้นะคะ แบบเจอไฟตกนะคะ จนทำให้ปั๊มไหม้นะคะ ต้องมีเป็นตัว Stabilizer นะคะ หรือว่า เอ วี เอส AVR นะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เลยแล้วกันนะคะพี่เมย์ ก็คือมีหนึ่งหน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงได้ถึงสองสถานะนะคะ ทั้งสถานะไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย ไอ พี เข้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ โอ พี เนี่ยออกเท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะบอกหน้าจอนะคะ ว่าไฟเข้าเท่าไหร่ ไฟออกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะบอกด้วยนะคะว่าถ้าในกรณีไฟที่มันเกินนะคะ มันก็คือจะขึ้นเป็น เอช ไอ ให้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นในในกรณีที่ไฟที่มันตกต่ำนะคะ มันก็คือจะขึ้นเป็น แอล โอ หรือว่า low ให้นะคะ เพื่อที่จะให้เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแต่ไฟที่มันเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยมันตกต่ำมากเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะเกินมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ ถ้าในกรณีที่แบบมันร้อนมากเกินไปนะคะ มันก็สามารถที่จะตัดให้ได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ V-Guard เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับนะคะ ไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะพี่เมย์แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ โวลต์นะคะ ส่วนแอร์นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง
ค่ะ
สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะถ้าเกิดใครเนี่ยเจอปัญหาไม่ว่าจะแอร์ไม่เย็นนะคะต้องการที่จะเปิดควบคุมเฉพาะจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์ขนาดเล็กนะคะไปจนถึงแอร์ขนาดรุ่นใหญ่นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาคุยสอบถามกันได้นะคะตอนนี้เนี่ยก็คือเคสลูกค้าที่มีมากๆเลยนะคะพี่เมย์ก็คือต้องการใช้กับแอร์นะคะเพราะว่าหน้าร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยไฟเนี่ยก็คือใช้เยอะมากนะคะแล้วก็ยิ่งบวกกับเด็กปิดเทอมไปอีกด้วยนะคะไฟเนี่ยก็จะใช้เยอะมากขึ้นนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยก็คือร้อนขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะพี่เมย์แอร์เนี่ยก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะจะแยกควบคุมสำหรับแอร์ก็ได้นะคะหรือว่าอยากที่จะควบคุมทั้งบ้านเลยก็ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็มาปรึกษากันก่อนนะคะพี่เมย์ว่าที่บ้านที่ทำงานนะคะหรือว่าทางบ้านพักโฮมสเตย์เนี่ยมีแอร์กี่ตัวนะคะหรือว่าเป็นกี่ บี ที ยู นะคะเปิดพร้อมกันหรือเปล่าใช่ไหมคะต้องการที่จะควบคุมแบบเฉพาะจุดไหมหรือว่าต้องการที่จะควบคุมแบบบ้านทั้งหลังเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะช่วยแบบแนะนำนะคะรุ่นที่เหมาะสมให้นะคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีเยอะนะคะควรที่จะใช้เป็นตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าเค หรือเปล่าหรือว่า สิบเค หรือว่าจะควบคุมเป็นระบบใหญ่ ยี่สิบเค หรือว่า สามสิบเค นะคะเพราะว่าของ Doctor Green เนี่ยมีหลายรุ่นนะคะมีหลายขนาดแล้วก็มีหลายราคาให้เลือกด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกก่อนนะคะว่า V-Guard เนี่ยก็คือมีตั้งแต่ ห้าเค นะคะ สิบเค นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรุ่น Air ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Air เก้าพัน นะคะ Air หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ หรือว่าจะเป็น Air หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หรือว่า Air สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ และตอนนี้นะคะน้องเดียตอนนี้เนี่ยคือสำหรับใครนะคะที่สูบน้ำนะคะ ไม่ว่าจะสูบที่สวนนะคะ ที่นาที่การเกษตรต่างๆนะคะ แล้วเจอปัญหาไฟตกนะคะ เดินสายไกล รากสายไกลนะคะ ปัญหาไฟตกเนี่ยทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยไหม้หรือว่าพังนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้เครื่องกันไฟตกเราได้นะคะ เพราะว่าจะมีรุ่นนี้นะคะที่รองรับไฟตกเนี่ยต่ำสุดเนี่ยก็คือถ้าเป็น ห้าเค เนี่ยรองรับไฟตกต่ำสุด เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง
ค่ะ
สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ปรับไฟอัตโนมัติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะถ้าเกิดใครเนี่ยยังใช้เป็นแบบรุ่นที่ไม่อัตโนมัตินะคะยังใช้ปรับมือนะคะพี่เมย์อันนี้เนี่ยเราก็แนะนำนะคะว่าให้เปลี่ยนมาใช้เป็นรุ่นอัตโนมัตินะคะเพื่อความสะดวกสบายของตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าหม้อเพิ่มไฟของ
ค่ะ ค่ะ
Doctor Green นะคะเมื่อทำการติดตั้งแล้วเนี่ยสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทำงานด้วยตัวมันเองนะคะอัตโนมัตินะคะเราก็ไม่ต้องแบบมานั่งเฝ้านะคะนั่งปรับไฟหรือว่านั่งตั้งค่านะคะพี่เมย์อันนี้เราก็สามารถที่จะไปไหนแบบไปทำงานเองก็ได้นะคะไม่ต้องแบบมานั่งเฝ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือสามารถที่จะให้ตัวเครื่องนะคะ มันทำงานของมันเองได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเดินสายไกลๆ รากสายไกลๆ หรือว่ามีปัญหาว่า ไม่ว่าจะไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้กับพวกตู้เชื่อมหินเจียนะคะ พวกไฟเบอร์เนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้งานได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องมือช่างนะคะ ทุกชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะ
ใช่
เกี่ยวกับพวกเครื่องมือนะคะที่จริงเนี่ยพวกเครื่องมือแพทย์แล้วก็มีนะคะ ที่เป็นรุ่นบวกลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะเอาไปใช้นะคะ ก็สามารถที่จะคุยกับเราในไลฟ์นี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านในไลฟ์ผ่าน Lazada นะคะ ผ่าน Shopee นะคะ หรือว่าผ่านในเพจนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยกับเราสองคนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะ ว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดสินค้ามากกว่านี้นะคะ พี่เมย์ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีลิงก์นะคะใต้ ไลฟ์สดนี้นะคะสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดสั่งผ่านออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะสั่งผ่านทางช่องไหนได้บ้างนะคะ ก็จะมีเป็นทั้ง Lazada นะคะ Shopee หรือว่า ไลน์ Shop นะคะ หรือว่าโทรมาสั่งตรงก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด นะคะ สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยหรือว่าปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอ่ออยากทราบรายละเอียดนะคะพี่เมย์แต่ว่าอยากเข้าไปฟังในช่องทาง YouTube นะคะ Doctor Green มีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ช่อง Doctor Green Channel นะคะพี่เมย์สามารถที่จะเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในช่องเนี่ยก็จะมีทั้งรายละเอียดนะคะ เป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น V-Guard ห้า KVA นะคะ หรือว่า V-Guard Analyzer นะคะสำหรับแอร์นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็สามารถที่จะดูผ่านทางช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังจะมีในช่องทาง Facebook Page นะคะพี่เมย์แล้วก็เป็นช่องทาง
ใช่ค่ะ
TikTok นะคะ ก็จะมีเป็นไลฟ์สดนะคะ แนะนำเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะคะ หรือว่ายาวนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแบบกดติดตามให้ด้วยนะคะพี่เมย์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แบบเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่ากังวลใจนะคะ บอกว่ารีวิวมีเยอะไหมต้องบอกก่อนนะคะว่ารีวิวนะคะ จากผู้ใช้งานจริงเนี่ยคือมีเยอะมากนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูในช่องทางที่น้องเดียบอกได้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยคือเอาไปใช้นะคะกับพวกปั๊มน้ำกับแอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกการเกษตรเครื่องมือช่างเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานอย่างแบบได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงไฟนะคะ หรือว่าเพิ่มไฟเนี่ยมาให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เต็มที่ แล้วก็เสถียรด้วยนะคะ บางคนเนี่ยนะคะใช้รุ่นที่มันไม่ใช่อัตโนมัตินะคะ เขาเห็นรีวิวนะคะ การใช้งานจริงเนี่ยเขาก็กลับมาซื้อนะคะ ที่เป็นรุ่นที่อัตโนมัตินะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องนั่งเฝ้านะคะ หรือว่าไม่ต้องมาจ้างคนนั่งเฝ้านั่งดูนะคะ เพราะว่ามันจะทำงานของมันเองนะคะ เวลาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ เครื่องจะทำหน้าที่ของมันนะคะ เรามีหน้าที่คืออยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็คำถามเนี่ยก็คือมีคนถามกันมาเยอะมากว่า เครื่องกันไฟตก Doctor Green นะคะมีรุ่นที่เป็นแบบ bypass switch ไหมนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ามีทุกรุ่นนะคะที่เป็น mainline นะคะไม่ว่าจะเป็น ห้าเค สิบเค นะคะหรือว่าจะเป็นพวก ยี่สิบเค สามสิบเค อันนี้ก็มีนะคะสำหรับใครเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยอยากได้บายพาสในตัวนะคะของเราเนี่ยมีในตัวไปเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องไปทำข้างนอกนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อรุ่นที่อื่นไปแล้วกันเนาะหรือเป็นยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่มีให้นะคะเราต้องไปทำเองนะคะอย่างนั้นก็ลำบากแต่ว่าถ้ามาใช้ของเราเนี่ยก็คือมีครบเลยนะคะไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วก็ได้รับมาตรฐานด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โหอันนี้ก็แบบคุ้มค่ามากนะคะพี่เมย์ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเบเกอร์ของเราเนี่ยเป็นของชไนเดอร์ด้วยนะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือยิ่งคุ้มเข้าไปอีกนะคะถ้าเกิดใครที่ยังเลือกไม่ถูกนะคะพี่เมย์ว่าจะซื้อหรือว่าเลือกซื้อเนี่ยเป็นหม้อเพิ่มไฟที่ไหนดีนะคะต้องเป็น
ค่ะ
Doctor Green แล้วนะคะพี่เมย์รุ่นอัตโนมัติแท้นะคะหม้อแปลงใหญ่นะคะขดลวดเต็มนะคะรีเลย์ก็ขนาดใหญ่ด้วยนะคะปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวนะคะรับรองว่าเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งนะคะพี่เมย์เราก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะใส่ไว้ให้ในกล่องนะคะแล้วก็จะมีเป็นแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะอย่างละเอียดเลยนะคะมีไว้ให้ในกล่องเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกใบรับประกันสินค้านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งรับประกันสินค้าให้เนี่ยหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะใส่ไว้ในกล่องให้เลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคือสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะใช้นะคะบอกว่าต้องการจะใช้ด่วนเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเรานะคะก่อนได้เลยว่าอุ๊ยน้องรีบมาส่งได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมีขนส่งด่วนนะคะไปส่งให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยบอกว่าสามารถที่จะผ่อนได้ไหมนะคะต้องบอกว่าสามารถผ่อนได้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือนนะคะและที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น สิบเค ตอนนี้นะคะน้องเดียราคาตัวละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางได้นะคะรับบัตรเครดิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติเนี่ยที่เป็นรุ่น V-Guard Doctor Green ไว้ด้วยนะคะแล้วก็พบกับเราสองคนใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ